สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะ ผมเบิร์ดนครปฐมนะ มาแล้วนะครับผมนะ บอกเลยช่วงนี้จะมาบ่อยๆให้หายคิดถึงกันเลยนะครับผมนะ วันนี้ก็ได้พระหลวงปู่นะครับ มาอีกหลายรุ่นนะครับ นะ หลายรุ่นเลยนะครับ นี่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 เอาแบบทีเด็ดไปเลย นี่ มั่งมีสีสุขนะครับ โค้ดทองคำ นี่ครับที่เขาว่าสุดๆเลยนะครับ limited แบบหายากมาก โค้ดทองคำนี่ครับ เงินทองคำนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดู อันแรกเลยขอให้จมูกก่อน ดูจมูกไปก่อนเลยนะครับผมนะนี่ไม่ต้องคุยอะไรเยอะกัน นี่จมูกโด่งปี๊ด นะโค้ดนี่เฮงๆรวยๆชัดๆเลยนะครับ ทองคำนะครับชัดเงินทองคำนะถ้าเป็นโค้ดทองคำอย่างนี้นะครับ สร้างแค่แปดสิบห้าเหรียญนะครับมีแค่นะมีแค่ จากพระต่อโค้ดผิดนะครับ กลายเป็นความนิยมไปเลยนะบอกอย่างนี้เลย นะครับนะรุ่นนี้นะครับโอ้โหพระเนี่ยประสบการณ์เยอะมากแล้วความนิยมนี่คือแบบ นะอันดับต้นๆเป็นพระที่ออกปี หกหนึ่งนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ นะแต่ว่าได้รับความนิยมแบบโอ้โหมากเลยรุ่นนี้นะครับนะทั้งรูปทรงชื่อรุ่นเจตนาการสร้างนะครับรุ่นนี้หลวงปู่ท่านทรงดำริให้จัดสร้างเลยเพื่อแจกญาติโยมนะครับนะโค้ดทองคำเนี่ยผมผมแจ้งเลยและการอธิบายนะครับ คือพระท่านต่อโค้ดผิดนะครับรุ่นนี้พระท่านต่อเองเลยนะครับนะอ่าก็คือ อ่าผู้ช่วยหลวงพ่อท่านนะครับนะนะพระ ผู้ช่วยหลวงพ่อท่านนะครับ ที่หลวงพ่อท่านไว้วางใจให้ต่อโค้ดให้นะครับนะแล้วท่านก็ไปตอนนั้นไปหลวงปู่ท่านป่วยนะหลวงปู่ท่านอาพาธนอนโรงพยาบาลแล้วท่านก็ดำริให้สร้างรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อแจกญาติโยมวันตรุษจีนนะครับทางนี้ท่านก็เลยต่อคือท่านสายตาไม่ดีด้วยนะครับผมผมรู้จักเป็นอย่างดีพระอาจารย์ผมเองนี่แหละ นะครับท่านก็ต่อเฮงๆรวยๆแล้วท่านเนี่ยนึกว่าไอ้ที่ต่อเนี่ยมันคำว่าเงินเพราะท่านสายตาไม่ดีนะครับนะท่านเอาคำตอกตอกตอกไปประมาณแปดสิบห้าเหรียญและทีนี้หลวงพ่อเจ้าว่าท่านกลับมาจากจากดูเฝ้าหลวงปู่นะก็มาดูงานเอ้า ว่าตอกผิดนะครับนะเนี่ยก็เถียงที่แรกก็เถียงหลวงพ่อก็เลยเอากล้องสองเนี่ยท่านใช่ไหมคำว่าทองคำเนี่ยนะอ้าวในเมื่อผิดแล้วก็เลยเอาคำว่าเงินมาตอกซ้ำอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับก็คือมีแปดสิบห้าเหรียญแล้วรุ่นนี้ที่แรกอ่ะไม่ได้แจก เนื้อเนี้ยที่ตอกผิดเนี่ยไม่ได้แจกนะครับหลวงพ่อท่านก็เก็บไว้ นะก็เอาเนื้อเงินที่ตอกคำว่าเงินธรรมดานะครับแล้วก็นวะฝาบาททองแดงทองแดงมีไฟแจกญาติโยมจึงแจกจริงๆนะครับช่วงนั้นถ้าใครมามาหาหลวงปู่มาทำบุญหลวงปู่ช่วงนั้น สามสี่ วันนะนะประมาณสามวันสิบสี่ สิบห้า สิบหกหรือสิบสาม สิบสี่ สิบห้านี่แหละกุมภาพันธ์สอง ห้าหกหนึ่ง ตรุษจีนช่วงนั้นนะครับคือจะพี่จะมาทำบุญไม่ทำบุญไม่รู้อะสามวันนั้นจะได้รับซองแดงจากหลวงปู่ทุกคนเลย นะครับอ่านะหลวงปู่ท่านเมตตาตั้งใจแจกญาติโยมนะครับแต่ทางวัดไม่ได้ประกาศนะอ่าเรื่องประกาศไม่ประกาศผมเคยแจ้งไปแล้วว่าทำไมถึงไม่ประกาศนะก็คือถ้าประกาศก็คำว่าของฟรีก็วัดแตกนะครับนะคนที่พื้นที่ที่เขามาทำบุญทุกวันก็จะไม่ได้รับอะไรประมาณนี้นะครับผมนะผมเคยเล่ารายละเอียดไปแล้วนะครับแต่นี้ผมมาแบบ เนื้อนี้ โค้ดนี้แล้วกันนะครับคือ พอหลวงปู่ท่านกลับจากโรงพยาบาลนะครับหลวงพ่อท่านก็อยากเปลี่ยนเตียงให้หลวงปู่ใหม่เปลี่ยนเครื่องครัวอะไรเงี้ย ให้หลวงปู่ใหม่นะครับแต่ก็ ไม่ได้อยากใช้เงินของวัดนะครับผมนะท่านก็เลยหยิบเหรียญรุ่นนี้ที่ต่อโค้ดผิดเนี่ยเอามา คือให้ลูกศิษย์อะเช่าบูชากันตอนนั้นนะ วันนั้น สามพัน บาทผมจำได้แม่นยำนะท่านเรียกลูกศิษย์นะในวัดก็คือใครอยากทำบุญนะ สามพัน บาทจะเอาเงินปัจจัยไปซื้อที่นอนหลวงปู่หุย ลูกศิษย์ก็มาเช่าคนละเหรียญสองเหรียญนะครับผมนี่ นะเนี่ยจะเป็นโค้ดทองคำทั้งหมดเลยปัจจุบันนี้พี่เชื่อไหมว่าเมื่อตอนปีประมาณ ช่วงที่พระเครื่องพีคๆนะเศรษฐกิจดีๆวัดได้นำมาเปิดประมูลนะครับมีเจ้าของโรงงานนะครับผลไม้กระป๋องประมูลไปในราคา หนึ่งแสนบาทนะครับโค้ดทองคำ พอสร้างแค่แปดสิบห้าเหรียญนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นหาอยู่ก็นะจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับ ห้าหมื่น บวกลบอยู่เลนๆเนี่ยนะครับ สี่ห้าหมื่น นะครับนะตามเศรษฐกิจพี่นะครับบางคนบอกเฮ้ยทำไมราคาลงลงทุกที่พี่ลงทุกเกจิคณาจารย์ นะครับผมบอกเลยและรุ่นนี้มีประสบการณ์เยอะแล้วโค้ดทองคำเนี่ยเป็นที่หมายปองคือหนึ่งในแปดสิบห้าเหรียญมีแค่นั้น นะ นะครับนี่ครับเป็นโค้ดทองคำนะครับนี่เป็นโค้ดทองคำเลย นะที่เขาเรียกโค้ดทองคำแล้วพระสวยมากพี่ดูดิเห็นไหม เออเดี๋ยวนี้ผมให้ราคาพิเศษพี่ดูดิ ดูเดิมทุกอย่างเลย นะคือเจ้าของเนี่ยเก็บแบบเดิมๆเลยนะครับเก็บแบบเดิมๆเลย เออนี่ครับเป็นพระที่ถ้าถามคือเป็นพระ หนึ่งในห้ารุ่นยอดนิยมอ่ะนะครับไม่ใช่แค่หนึ่งในสิบรุ่นยอดนิยมนะเป็นติดหนึ่งในห้ารุ่นยอดนิยมเลยนะครับทองคำ ทองคำอ่ะนะครับผมเล่ารายละเอียดเลยดีกว่าทองคำเนี่ยสร้างแค่สามสิบอ่าสามสิบสามสิบสี่หรือสามสิบหกเหรียญนี่แหละผมจำไม่ได้ก็คือสร้างตาม จำนวนกรรมการในวัดนะครับกรรมการมีสามสิบกว่าท่านหลวงปู่ท่านก็สร้างแค่สามสิบกว่าเหรียญและคิดแค่ราคาเหรียญละ สามหมื่นมั้งหรือสามหมื่นห้าผมจำไม่ค่อยได้เพราะว่าผมไม่ได้เป็นกรรมการเลยไม่ได้สิทธิ์หลวงปู่ให้เฉพาะกรรมการนะครับคือไม่บวกอะไรเลยไม่คิดค่าคิดแค่ค่าทองคำเฉยๆนะครับนะตอนนั้นทองคำบาทละสองหมื่นกว่า นะถ้าผมจำไม่ผิดนะคิดแค่ค่าทองคำเฉยๆก็คือน่าจะเหรียญละสามหมื่นนี่แหละผมจำไม่ผิดปัจจุบันนี้นะสามแสนยังพี่ยังหาไม่ได้นะครับนะสามแสนนี่หาไม่ได้นี่ผมพูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะครับนะเออขายกันอยู่ก็สี่ห้าแสนนะครับตอนนี้ นะครับรุ่นนี้ถือเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากนะครับ ตัวผมเองก็แขวนรุ่นนี้นะนะนี่ นะครับอันเนี้ยผมเล่าประสบการณ์นะครับ ผมเคยมีพระนะถ้าท่านใดคือดูผม เอฟ ซี ผมประจำเนี่ยผมชอบโชว์อยู่สร้อยเส้นหนึ่งที่เป็นสร้อยเชือกร่มดำ พี่จำได้ไหมและจะมีเอ่อเทียนเทียนชัยเทียนชัยเสาห้าเลี่ยมทองสามห่วงท้าวเวสสุวรรณเนื้องาแกะเลี่ยมทองสามห่วงอาเลี่ยมทอง แล้วก็มีองค์เนี้ยแฝงตรงกลางแล้ววันนั้นไม่รู้ผมนึกยังไงองค์เนี้ยผมแฝงอยู่นะผมถอดออกนะ ผมไม่ได้แฝงอะไรเลยผมถอดออกเฉยๆอย่างนั้นแหละนะไม่รู้เรื่องไงแล้วเอามาเก็บไว้ในห้องแล้วสร้อยเส้นนั้นที่มีลูกอมเสาห้าเป็นเทียนชัยเสาห้าเลี่ยมทองสามห่วงนะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเนื้องาแกะนะครับเลี่ยมทองหนาๆร้านพี่ไทยเลยนะ ถ้าตีมูลค่าทองวันนี้ก็น่าจะห้าหมื่นนะไม่ต่ำกว่านั้นแน่นอนเฉพาะค่าทองนะครับ ไว้ในรถ แล้วก็มีคนขโมยของผมไป โชคดีว่าองค์นี้อยู่ดีๆผมนึกยังไงไม่รู้เอามาเก็บไว้ในบ้านในห้อง ก็เลยยังอยู่นะครับเหรียญนี้มีประสบการณ์กับผมเยอะมากผมชอบเลย เนี่ยมั่งมีสีสุขนะครับผมก็ไม่แฝงองค์อื่นเลยนะผมก็แฝงผมเนื้อเนี่ยเนื้อเดียว นะครับเพราะผมมีประสบการณ์กับรุ่นนี้เยอะมีประสบการณ์กับเนื้อเหรียญเนี้ยเยอะมากหลายครั้งนะครับอืมเนี่ยเห็นไหม นะครับ มา เดี๋ยวผมมาแบ่งปันเอาราคาที่ว้าวๆกันเลยนะเอาราคาที่เปิดแล้วแบบต้อง คือแบบเปิดปุ๊บนี่ไม่คิดอะไรกันเลยนะนะครับแล้วพี่สังเกตดีๆตั้งแต่ผมไลฟ์ ลงคลิปที่ YouTube นี่มาผมเนี่ยเหรียญเนี้ยน่าจะเป็นเหรียญที่ โค้ดทองคำนะเหรียญที่สองป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะสองไม่สองก็สามนี่แหละมีแค่นี้ ผ่านมือผมนะนะครับ นี่เหรียญนี้วันนี้นะครับผมเอาแค่ สามหมื่นหกพันแปดร้อยบาทนะครับ สามหมื่นหกพันแปดร้อยนะครับนี่ครับองค์นี้ นี่ครับพี่รุยพระสวยจมูกโด่งผิวใสกิ๊บเนียนเลยนะครับนี่ครับโค้ดทองคำชัดๆสวยมากนะนี่เฮงเฮงรวยรวยรวยเงินรวยทองนะครับนี่นะมั่งมีสีสุขสวยมากนะพร้อมกล่องเดิมๆนะครับนี่ครับสามหมื่นหกห้านะครับโอ้ จากช่วงตอนนั้นพีคๆขายกัน เจ็ดแปดหมื่นนะครับราคาขายทั่วไปนะไม่เกี่ยวกับประมูลประมูลเป็นแสน วันนี้เอา สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทพอ นะครับสุดๆเอาให้หนักเลยต่อไปครับนี่ครับ อายุยืนนะครับหมายเลขยี่สิบสองครบชุดครับนี่ครับ ใครเกิดวันที่ยี่สิบสองนะครับนี่ ผมแบบได้มาแบบครบชุดเลย นะนี่ ที่ระลึกสร้างวิหารอายุยืนนะครับเป็นวิหารที่สวยเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยตอนนี้นะครับอันนี้พูดไม่เกินจริงใครมาวัดลังหมันก็ต้องได้ถ่ายรูปคู่กับวิหารอายุยืน นี่เนื้อทองฝาบาทครบทุกเนื้อเลขสองหลักเลขยี่สิบสองใครเกิดวันนี้นะครับนี่แล้วก็สวยมากเห็นไหมพระสวยทุกองค์ผมให้ดูเลยนะครับนี่ พระสวยทุกองค์นี่ นะครับเห็นได้แบบถูกใจแน่เลย อ่ะจะบอกว่าชุดนี้ไม่ถึงหมื่นจะเชื่อกันไหมเนี่ย <laughs> จะเชื่อกันไหมเอา เก้าพัน ห้าร้อย บาทพอ นี่ครับเบอร์ยี่สิบสอง สามเหรียญนะนี่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะนี่ครับ นะเหรียญอายุยืนปีนะครับห้าหกวัดลังหมันที่ระลึกสร้างวิหารอายุยืนอายุเก้าสิบสองปีหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับนี่ครับเบอร์ยี่สิบสองทั้งสามเหรียญ อันนี้เอา เก้าพันห้าร้อย บาทพอผมบอกแล้ววันนี้ผมมาแบบ นะมิตรภาพเลยนะครับเอาแบบให้ว้าวนะครับ แล้วก็ต่อไป นะ นี่ เหรียญสมปรารถนาพี่ดูองค์นี้ดิโคตรสวยอ่ะด้านหน้ายังกับนวะ เห็นไหม ยังกับนวะเลยพี่นะ เอากล้องมาส่อง เอากล้องมาส่องนี่พี่ดูนี่โค้ดชัดๆนี่นี่นี่โค้ดโค้ดมองง่ายโค้ดตัวเดียว นะครับพี่ดูเห็นไหมผิวดิ นี่อย่างกับเนื้อนวะพี่จมูกจมูกสวยโด่งปี๊ด เลี่ยมเงินแบบหนาๆเลยนี่นี่ด้านหลังแบบแตงสวย สวยมากนะรุ่นนี้นะครับใช้มวลสารเยอะนะครับใช้จำนวนมวลสารเยอะ นะแต่น้อยองค์นะที่จะแบบจะดำแบบนี้สวยนะเห็นไหมคือแบบเหมือนนวะลายเสือแบบเสาห้าเลยอ่ะนะดูสังเกตดีๆสวยมากสวยมาก เอา สามพันหกร้อย เอา สามพันหกร้อย นะครับนี่นะกำไรรู้อยู่หลักนั่นแหละนะครับสามตัวหลังนะครับผมกำไรของหกร้อยบาท <laughs> นะครับแต่พระรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับผมนะ นี่ไม่ต้องวัดตาวัดใจพี่นะครับนะไม่ต้องไม่ต้องพระเก่าเสาโยนะ <laughs> รับประกันให้เลยพระแท้นะครับนี่ครับเอา สามพันหกร้อย บาท วันนี้แหละขอให้ผมได้มีเวลาหาแล้วผมจะหาเด็ดๆมาให้นะครับเอา สามพันหกร้อย บาท นะครับอันนี้อ่ะเจ้าสัวครับโอ้หวยออกไปยัง ยังเดี๋ยวมาแน่นอนนี่ กรรมการนะเลี่ยมเงินโคตรหนาเอา สี่พัน นะครับ แล้วก็องค์นี้นะเลี่ยมเงินด้วยนะสองสองสามสามเลขสวยอะ ใครทะเบียนนี้ใครทะเบียนอันนี้ ใครทะเบียนนี้เลี่ยมเงินอันนี้เอา สามพันห้าร้อย พอเลขสวยด้วยสองสองสามสาม เอา สามพันห้าร้อย นะครับนี่ นะครับอ่ะ หน้าเงินนะครับทองแดงหน้าเงินเหนือดวงมหาบารมีนะครับ อ่าเหรียญนี้เอาไปเจ็ดร้อยนะครับ นะนี่ห้าร้อยบาทนะครับปราบไพลีนะครับหลวงปู่แพ้วเปาโลวัดรางวัลปีห้าสี่ นะครับนี่ครับมีสองเหรียญเอาเหรียญละห้าร้อยนะครับ มีสองเหรียญนะครับปิดตาเก้าสิบเก้าปีหลวงปู่นี่ครับมีเกศาและจีวร อันนี้เอาพันหนึ่งนะหนึ่งพันบาทอยู่ในซองแบบเดิมๆผมเก็บไว้เลย นะครับแล้วก็นี่ครับพระผงเม็ดกระดุม สวยลายงาขึ้นเลยเห็นไหมสวยไหมนี่พร้อมเลี่ยม พี่ดูดิสวยไหมโอ้ย หน้าตาคมชัดนี่ นี่ให้ดูเลย เป็นพระผงที่แบบเหมือนหลวงปู่มาก แล้วเนื้อเขาแกร่งสวยนะครับนี่นี่ เห็นไหมพี่ไปแฝงขึ้นคอได้เลยประสบการณ์เยอะจัดนะรุ่นนี้นะครับอันนี้เอาเจ็ดร้อยเหรียญสวย นะครับเจ็ดร้อยบาทอ่ะ อันนี้เหรียญลาภผลพูนทวีเนื้อฝาบาท นะเจ็ดสามเก้าหมายเลขนะครับอันนี้เอาแปดร้อยบาทพอ อันนี้เอาแปดร้อยนะครับปีหกสาม นะครับลาภผลบุญอ่าบริบูรณ์ทรัพย์รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ประสบการณ์เยอะ เยอะจริงๆอันนี้เอาหกร้อยบาทพอนะครับเนื้อกระไหลทอง นะ อันนี้เหรียญแจกทานบารมีเก้าสิบเก้าปีนะครับนี่ครับเนื้อทองฝาบาทนะครับ อันนี้เอา สองพัน แล้วก็นะครับพระนี่ครับ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่นะครับวัดลังหมัน เนื้อไม้เทพทาโรนะถ้าผมจำไม่ผิดเลยนะครับเป็นเนื้อไม้เทพทาโร นี่ครับวัดลังหมันนะเอาองค์ละสามร้อยบาทนะครับ เอาองค์ละสามร้อยบาทนะ รับกี่องค์ก็จัดมาได้เลยพี่นะ อ่า นะอันนี้รูปปีเสียหลวงปู่นะครับ บานละสี่ร้อยมีสองบานนะครับแล้วก็พระปิดตานะครับปิดตาปีห้าศูนย์นะครับตะกรุดตะปิดตาจัมโบ้ปีห้าศูนย์นะครับตะกรุดสามกษัตริย์นี่ครับ อ่านี่ครับ รุ่นเจริญลาภ โภคทรัพย์นะครับนี่ครับ อันนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนี่ไม่ค่อยเจอนะนานๆเจอนะครับแต่ก่อนขายดีมากเลยนี่ เอาเจ็ดร้อยนะครับมีสององค์อ่ะที่เขาฮือฮากันตอนนี้นะลองยิงอะไรกันตั้งสิบสี่ สิบห้านัด นะครับนี่ครับ โอ้ขายกันพันเจ็ดพันแปดอ่ะผมบอกเลย นี่ เสมาชูฉินกุลเสมาชูสินกุลปีห้าสี่ วัดกำแพงแสนนี่ปีห้าสี่นะเดิมๆพี่ดูผิวดิ พี่ดูผิวดิ นะ พี่ใครเล่น Facebook นะลองไปดูตามกลุ่มหลวงปู่ได้เลยขายกันนะครับมันจริงอย่างผมว่าไหม พันสี่ถึงสองพันน่ะนี่คือเรื่องจริงนะ นะเอางี้ดีกว่าผมให้ เอฟ ซี ผมเลยพันสองร้อยบาทมีเหรียญเดียวเสียดายนะแต่ก่อนผมขายเหรียญละสามสี่ร้อยเอง <laughs> ใครจะคิดอยู่ดีๆพระแบบนิยมแบบโอ้โหคนหากันในควักเลยประสบการณ์คนผมถึงบอกว่าพระหลวงปู่เนี่ยดีทุกรุ่นนะบางคนถามพี่เบิร์ตเก็บรุ่นไหนผมบอกถ้าพี่จะเก็บแบบเกรงราคาก็ต้องเป็นรุ่นหลักๆนะแต่ถ้าพี่อยากจะแขวนขึ้นคอนะหรือสะสม พี่เลือกได้เลยตามใจของพี่เพราะพระหลวงปู่ดีทุกรุ่นอย่างที่ผมบอกแต่ก่อนผมขายสามสี่ร้อยอ่ะ เอฟ ซี เก่าๆต้องจำผมได้นะผมขายราคานี้จริง นะทุกวันนี้นะเหรียญละพันห้าสองพันอืมนี่แต่ไม่เป็นไรผมเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทพอ เอฟ ซี ผมนะครับผมได้มาเหรียญเดียวนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดไป นะครับอ่ะนี่ ปุ๋ยเหรียญนี้องค์นี้สวยองค์นี้สวย ปีห้าแปดนะครับ นี่ พี่รีหนึ่งสองสี่เลขสวยด้วย พระก็สวยนะครับ เอา หนึ่งพัน บาทพอ นะครับพระชัยวัฒน์พิมพ์ชลูดเนื้อนวะอันนี้เอาพันเดียวนะครับเอาพันเดียว อ่าหนึ่งพันเนื้อนวะนะ นะครับอ่ะ เสาคงกระพันร้อยปี เอาองค์ละ สองพันห้าร้อย บาทนี่ครับมีสององค์นะนี่ สวยๆนี่ มีสององค์ องค์ละ สองพันห้าร้อย บาทนะ ถ้าหลวงปู่พี่เก็บเถอะพี่อยากได้บูชาพี่บูชาได้เลยผม แนะนำแค่นี้นะ อ่ะ นี่เนื้อนวะนะครับ นี่ สวยนะ เนื้อนวะเอาองค์ละพันสองร้อยบาทพอนี่ครับมีสององค์นะ มีสององค์เอาองค์ละหนึ่งพันสองร้อยบาทใบขี้เหล็กย้อนยุคปีหกเจ็ด พระย้อนยุคแต่พระเกจิที่ปลุกเสกคือพระองค์เดียวกัน สุดยอดไหมอืม นะนี่ครับ พัดยศ พัดยศเริ่มหายากขึ้นมาเลยแกนะ ตอนผมมีเยอะละแหม <laughs> ราคาไม่เป็นไรเพราะผมหมดราคาพุ่งเลยเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับนี่เหรียญละเจ็ดร้อยพัดยศ นะครับใบพายครับนี่ครับ ใบพายวันนี้ผมให้ราคาพิเศษไหมเออเอาองค์ละสี่ร้อยไป เอาไปเลยองค์ละสี่ร้อยบาทนี่ครับ มีห้าองค์นะมีแค่ห้าองค์ห้าสี่สองพัน จัดไปนะครับนี่ครับ อ่ะเจริญพรบนนะครับนี่ครับ สวยๆเนื้อทองฝาบาทเลขสามหลักเอาไป สองพันห้าร้อย บาทนี่ครับเอาไป สองพันห้าร้อย บาทเออนะครับใครชอบ จัดนะบูชาได้เลยนะครับผมนะอ่ะใบขี้เหล็กใครมองหาอยู่ นี่เนื้อเงิน รุ่นแรกปีห้าสี่วัดลังมันนะครับ ปีห้าสี่นี่ครับสวยมากดูพระดิ คือถ้าพี่เห็นตัวจริงพี่บอกโอ้โหสวยจริงเบิร์ดเอาไป สองหมื่นห้าร้อย บาท เอาไป สองหมื่นห้าร้อย บาทนะครับนี่ครับเอาฝาหลุดเลย นะ สองหมื่นห้าร้อย บาท อ่ะ ใครนอนดึกอ่ะองค์นี้ เหรียญพระเพียบรุ่นแรกปีสามแปดเนื้อทองแดงสอแตกด้วยนี่ ให้ราคาพิเศษเลย ให้ราคาพิเศษเลยมีองค์เดียว ห้าพันห้าร้อย บาทจบ หมด นะครับอ่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับท่านใดชื่นชอบรายการไหนสนใจรายการไหนนะครับแอดรูปส่งไลน์มาได้เลยแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้เลยหรือท่านใดสนใจอยากขายพระเครื่องนะครับหลวงปู่แพ้ววโรนะครับทักมาหาผมได้ไลน์ช่องเดียวช่องทางเดียวกันนะครับผมนะศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม สาม สามนะครับบางคนบอกพี่เบิร์ดทำไมไม่เอาไลน์ปริ้นไว้ตรงนี้เลยล่ะผมจะได้แบบ คิว อาร์ code สแกนได้เลยหรือเบอร์เงี้ยลืมนะครับเดี๋ยวผม ไม่ลืมเดี๋ยวผมจะทำมาให้นะครับผมนะวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะ อี พี หน้าจะมีอะไรมาแบ่งปัน ให้ศึกษาและสะสมอีกฝากติดตามด้วยนะครับส่วน อี พี นี้ เอ้าอีกนิดนึง นี่ผมลืม พอดีว่าผมไปหา เจ้านายมาและแกเก็บเนี่ยเยอะ เก็บเยอะมากเลย กุมารแบ็คแฮม โอ้โหเป็นสุดยอดกุมารที่ผมแบบบูชาแล้วเขาเรียกว่าขอไหว้ได้ละขอขอได้ไหว้รับนะครับนี่กุมารแบ็คแฮมนะครับนี่ครับ นะ วันนี้ผมให้ราคาพิเศษผมขอนายมา ผมให้ราคาพิเศษเลย ใครอยากได้ไปบูชานะครับ หรือให้ลูกๆหลานๆก็ได้ เอาไป แค่วันนี้วันเดียวเลยนะอยากได้กี่องค์ระบุมา ผมเอาแค่องค์ละสองร้อยบาทแต่ผมขอค่าส่งห้าสิบพี่อยากได้เท่าไหร่ทักมานะนี่ครับสองร้อยเท่านั้น ผมให้เลยเออนี่ค่าจะส่งห้าสิบบาทนะครับอ่ะพอ นะครับอยากได้กี่องค์ทักมานะครับวันนี้พอแล้วนะครับขอขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับ อี พี หน้าจะมีอะไรมาแบ่งปันให้ศึกษาและสะสมอีกฝากติดตามด้วยครับส่วน อี พี นี้สวัสดีครับ